สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
และวันนี้นะคะเราก็จะมา REACTION Behind The Scenes นั่นเองก็คือซีรีส์เรื่อง
ใช่ แค่เพื่อนครับเพื่อน
ก็คือ อี พี ที่ห้ากับ อี พี ที่หกนั่นเอง
ใช่
ก็คือแบบว่าฉากแบบซีนที่แบบว่าใต้ตึก
อ๋อ
ซีนแบบมันนี่ดีก็คือ อี พี ที่ห้าเนี่ยก็คือแบบซีนนี้ต้องเล่นให้ถึงพี่จะเอารางวัล
อ่า
ก็คือซีนใต้ตึกนั่นเองซีนที่แบบว่าทะเลาะกันแบบสามคน
จริงคือแบบแล้วพัดกับปังคือส่งอารมณ์กันมาแบบ
มากแล้วประเด็นคือแบบชอบตรงที่แบบไวอ่ะไม่ตายไม่หายเลย
ใช่
ทั้งที่แบบเอาอยู่
จริงคือแบบแล้วชอบตรงที่ปานพูดคำเดียวคือหยุด
จริง
ทุกคนต้องหยุดนะ
ก็คืออยากรู้แล้วเบื้องหลังจะเป็นยังไงบ้างไปค่ะเริ่มเลยมันนี่ดิใช่แล้วมันที่จะส่งประกวด
แล้ว
ตอนนี้มันมี feel เมาอ่ะ
เออ
มันเป็น feel ที่ห่วงเขา
มึงงี่เง่าอย่างนี้ได้ไหมวะทำไมวะแคร์มันมากเหรอ
เฮ้ยมึงเสือกอะไรของเพื่อนกู
แล้วมึงเสือกอะไรเรื่อง
แล้วคือเมากันทั้งคู่อ่ะมันแบบ
วันนี้มาอ่ะ เทส สามสี่สี่ทำไมพวกคุณตาแดงหมดเลยทำไมพวกคุณตาแดงหมดเลยผ่านสถานการณ์อะไรมา
ไม่รู้ครับพี่ออกแกล้งผม
ไม่ได้แกล้ง
ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าต้องขอบคุณพี่ออฟแล้วก็แล้วก็น้องทั้งสองคน
เออมันยังไงเล่าหน่อย
เพราะว่าอ่ะที่จริงที่จริงจะเล่นห้า take ก็ได้แต่ take สุดท้ายคือเล่นเพื่อผมอ่ะเออผมรู้สึกได้ถ้าถ้าทุกคนไม่บิวให้ผมผมว่าทำไม่ได้
แต่มันก็ดีมันก็ได้แต่แต่อย่างว่าพอเล่นเสร็จแล้วเป็นไง
แต่จิมมี่อะเก่งมากนะที่แบบว่าเพราะว่าโอมกับณนนท์อะคือการแสดง
ใช่
ไม่รู้จะพูดอะไร
แล้วจิมมี่คือแบบไม่ตายอ่ะไม่หายอ่ะคือไม่จมอ่ะ
จริงๆ
มันก็ลืมทุกอย่างใน
แล้วสายตา
อารมณ์นี้มัน
ของปานอะแบบ
เริ่มเข้าใจคำว่าแบบเออเล่นเล่นเสร็จแล้วมัน
ด้วยความที่วัยอ่ะห่วงเพื่อนอ่ะ
เออ
เรียกคนนี้คนนี้เจ้าพ่อสอนอเจ้าพ่อแต่เดี๋ยวนี้ได้คือ step ต่อไปคงแสดงที่ต้อง cut in cut off ให้ได้อะ
มันต้องแบ่งให้ได้แหละเพราะว่าเพราะว่ามันก็เคยแล้วมันก็เอฟเฟกต์จริงๆแล้วชีวิตจริงแล้วมันเป็นประสบการณ์ด้วยแหละมันมันละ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 อายุที่มันโตขึ้น
จริงแล้วถ้าแบบยิ่งมีประสบการณ์นะโหยิ่ง
ประสบการณ์ร่วม
ใช่ก็ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี
เนี่ยมันเป็นซีนอะไร
มันเป็นซีนที่ไอ้นี่มานั่งรอไอ้นี่แล้ว
ตอนอ่านบทอ่ะเป็นซีนที่พี่ออฟบอกว่าซีนเนี้ยกูจะส่งเข้าประกวดกูจะส่งเข้าประกวด
ใช่ผมพูดผมพูดว่าซีนเนี้ย
คำพูดเนี้ย
ซีนเข้าประกวด
คำพูดเนี้ยติดในหัวกูจนถึงทุกวันเนี้ย
ซีนนี้เป็นซีนละซีนเอารางวัลเว้ยมึงต้องเล่นให้ถึงต้องเล่นให้ถึง
แต่เล่นดีจริงทั้งสามคนเลยอ่ะ
เอาเอาจริงใจจริงใจเลยไม่ต้องแบบว่าเจาะ
ได้กำลังคิดอยู่ว่ารู้สึกไงบ้างพอ take ที่ไม่ใช่อ่ะก็คือแบบดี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 แบบชอบชอบตรงที่โอมให้ choice บางอย่างมาใหม่ที่มันนอกจากบทนอกจากรอบสองอ่ะมันก็เลยส่งผลให้ตัวณนนท์ด้วยอ่ะว่าแบบมันพากันไปแตะแบบถึงจุดที่แบบ
แล้วสายตาคือโค แบบ
ในทีมถูกใจ
ทุกคนเลยอะ
เรารู้เลยว่าแบบตอนนั้นพัดคือเมาแบบ โอ้ my god ไม่ไหวแล้วอะ
จริงๆพัดยังมีสติอยู่แต่แค่แบบ
สิ่งที่แม่งใช้พลัง
มันคือแบบไม่ไหวแล้วอะ
สูงมาก ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นซีนแบบต่อยตีทะเลาะ
สายตรงสายตาทุกคนคือแบบโอเคไม่ต้องพูดเยอะก็ได้
ไม่ต้องพูดอะไรเลยส่งสายตาอย่างเดียวพอ
dark drama เงื่อนไขคือต่างคนต่างห้ามแสดงออกแบบสุดๆ
เออเนาะทุกคนต้องเก็บอาการหมดเลยนะ
โดยการเป็นแบบต่อยหรืออะไรก็ตามแต่แม่งก็สุดอีกไม่ได้เพราะกูไม่ได้จะต่อย
relation มันต่าง
ทุกอย่างมันมันถูกบังคับมันมีกรอบของมันหมดเลยแต่อารมณ์แม่งต้องสุดอยู่ข้างใน
เรียกว่ามันมีหลาย layer ดีกว่ามัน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 หลาย layer ที่มัน
เดี๋ยวมีซีนอย่างนี้ให้ทุกวันเลย
โอ้โห
เวลา
หาแสดง
เหนื่อย น้องเหนื่อย
คนนี้ติดใจแล้ว
ได้ชอบชอบ
คุณหมอติดใจแล้วครับ
ชอบครับรู้สึกว่า
หมอติดใจ
ผมรู้สึกว่าผมคิดถูกที่วันนี้ผมไม่กินข้าวเย็นแล้วผมเอาเวลาไปนอน
จริงๆก็อยากให้ดูซีนนี้เพราะเป็นซีนแบบเมื่อกี้ที่บอกน้องๆแหละว่า
ไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อ
ไม่ไม่อยากให้ดูซีนนี้เป็นซีนที่บอกน้องว่าพอตอนเขียนบทเราเห็นอารมณ์ dramatic ในซีนแล้วก็แบบอยากเห็นเป็นภาพอะแล้ววันนี้ก็เลยแบบ thank you ที่ทำ
เก่งมาก
แต่ว่าสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมมันเหมือนจะเป็นสิ่งที่ถ่ายช่วงแรกๆเว้ยสรุปถ่ายเกือบก่อนปิดกล้องใช่ไหม
รู้สึกว่ามันถ่ายคิวท้ายๆแต่รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยปิดกล้องแล้ว มันก็เจอ moment อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่เคยเจอเหมือนกันแล้วรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นซีนที่มันดีเป็นช่องสัญญาณใหม่ที่เราเจอ
ก็บอกแล้วว่าเป็นซีนประกวด
เออ
ให้เลิกกับสิครับ
เริ่มเลย แต่ละ
แล้วทุกคนไปห้ามกันด้วย
ก็คือจบไปแล้ว อี พี ที่ห้าคือเป็นแบบเป็นเล่าประสบการณ์แบบเออซีนเนี้ยมันแบบมันต้องเข้าลึกขนาดไหนแล้วแบบว่าต้องเล่นยังไงให้ถึงตัวละครแล้วแบบก็ซีนนี้ที่แบบจะเอารางวัลที่แบบบอกมาแล้ว
ควรได้ควรแก่
จริงแล้วแบบ อี พี ที่หกสังงาก็คือซีนทะเลจ้าทะเลเออเออทะเลเออเออ ไปค่ะอยากรู้แล้วจะเป็นยังไงบ้างจะเขินขนาดไหนไปค่ะเริ่มเลย ก็คือซีนตลาดซีนเพลงแบบกรุบกริบ
แล้วซีนนี้คือเขาแบบกลับมาดีกันแล้ว
น่ารักมากซีนเนี้ยเขินแบบ
อีกวินาทีเนี่ย
แค่ภาพเล่าเรื่องที่มันเป็น feel good ที่ทุกคนเห็นว่ามัน
เฮ้ยได้อะไรมาอีก
เช้าเช้า
หน้าที่แม่
ใช่มันนานมากแล้วมันต้องลงทุนลงแรงหลายอย่างมากซึ่ง ขอให้ทุกคนชอบ montage cut นี้ครับครับ
ต้องแบกคง เขาลมดีเนาะ
ป้า
ป้านอมเอง ป้านอมสวัสดีครับ
คนละเรื่องกันแล้ว
รอบนี้เล่นเป็นเด็กลงรอบนี้เราเป็นป้า
อะไรนะ
เอาหน้าเป็นพี่น้องกัน
เอ้ยได้อยู่นะ
ทำอะไรที่จุ่มไม่ได้เลย
แย่เลยการที่ไหนเป็นแบบนี้ทุกที
จะไปเล่นน้ำเหรอครับ
พร้อมครับ
แล้วซีนนี้คือโคตรแบบหวานแบบ
โอ้โหน้ำแล้วน้ำเค็มด้วยแหละ
ฝนตกเหรอ ฝนตก
เหตุการณ์วนลูป ทุกครั้งที่ไปทะเลไม่รู้ผิดที่ใคร วนลูป
ตกแล้ว
โอเค
โอ้โหแล้วแบบ ขอฉากหนึ่งที่แบบว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ฝนก็ตกเก่ง
ตกเก่งเหลือเกิน
พี่ขอตรงนี้ทีได้ไหมฮะ
อ๋อตอนที่ทะเลที่มันเสียงมันดังๆใช่ปะ
อ๋อ ที่เราบอกว่าเสียงอะไรนะ
เสียงทะเลมันดัง
แล้ว แบบนี้กี่ครั้งแล้ว
ฝนตกแล้วมันหางานไม่ได้อ่ะ
เป็นประสบการณ์ชีวิต
ถ้าตกแบบนิดหน่อยอ่ะยังพอได
ที่จริงๆแล้ว
เอ้อ อันนี้ตกแบบข้าวของเปียกอ่ะ
ได้
เออ
สวยงามก็ต้องแลกมากับอะไร
ตกแบบพายุอ่ะ เสียงทะเลมันก็ดังด้วยแหละ
ครบหมด ครบหมดรู้ว่าจะตัดยังไงเป็นแบบแต่ว่าถ้ามีเวลา
มันเกิดขึ้น
จะอยากได้
เป็นไงอยู่ๆฝนก็ตก
หนักมากหนาวมาก
โอ้แล้วเล่นน้ำอยู่แล้วแล้วฝนมาตกอีกอ่ะ อ่ะก็คือจบไปแล้ว อี พีห้ากับ
อ่า
อี พี หกก็คือแบบแต่ละซีนของความยากลำบากของแต่ละซีนนั่นเองคือแบบซีน อีพี
เออ
ห้าคือแบบซีนต่อยตีหมายถึงว่าซีนทะเลาะกันซีนอารมณ์ซีนแบบที่พี่อ๊อฟบอกว่าพี่อ๊อฟจะเอารางวัล
ใช่ เออแบบสิ่งนี้ต้องแล้วต้องประกวดเท่านั้น
จริง แล้วแบบซีนที่สองคือซีนทะเล
เออ
feel แบบคือแบบจริงๆแค่ทะเลอ่ะมันก็เปียกมันก็คือหนาวอยู่แล้วแล้วฝนยังมาตกอีกแล้วฝนไม่ได้ตกเปาะแปะ
เออ แบบไม่ได้แค่แบบเป็นเมนนิดเดียวนะโอ้โหยิ่ง
ฝนตกเอาเปียก
คือแบบพายุเข้าอ่ะ
จริง
คือแบบ
ก็คืออุปสรรคก็คือแบบผ่านกันมาได้นะคะแต่ละซีนก็คือแบบเออดีเยี่ยมตลอดเลย
เออ จริงคือแบบทางแสดงคือทุกคนคือเก่งมากแล้วก็แบบทางเบื้องหลังด้วยนะคือเก่งหมดทุกคนคือแบบ
จริง จริง
ออกมาให้แบบ เฮ้ยรู้สึกว่าแบบชอบอยากดูต่อไปอะไรแบบเนี้ยคือแบบทั้งสองซีนก็คือแบบชอบมากทั้งสองซีนนี้เลยอ่ะคือแบบ
อืม
the best แบบอย่างนี้ให้เลย
จริงก็คือแบบเอองานดีงานเลิศ
จริง
ก็คือแบบเออรอดูเลยว่าแบบรอรับรางวัลเนี่ยเขาจะได้แบบรางวัลอะไรบ้างเพราะว่าแบบซีรีส์ที่ควรค่าแก่รางวัลจริงๆทุกคนก็นั่นแหละค่ะใครไปดูเบื้องหลังนะคะก็อย่าลืมไปดูกันเนาะแบบได้เห็นอีกมุมนึงได้เห็นความคิดของนักแสดงได้เห็นแบบอะไรต่างๆแบบซีนต่างๆที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เล่นยังไงอันนี้เป็นออกมาแบบแบบไหนอะไรต่างๆเนาะ
เออ จริงค่ะทุกคน ใช่ เออแบบเขาถ่ายทอดออกมายังไงแบบนี้
จริงก็คือแบบได้รู้ได้รู้อารมณ์แบบนักแสดงด้วยแบบตอนนั้นคิดอะไรอยู่อะไรต่างๆ
ใช่ ค่ะทุกคน
ก็นั่นแหละค่ะใครไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วไหม
ในช่วง
จะวายไหม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของเรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย